ดวงชะตามิใช่ประกาศสิทธิ์ เป็นเพียงเครื่องบอกทิศทางที่หมาย รู้ว่าเคราะห์ไม่ประมาทเคราะห์คลี่คลาย รู้ได้โชคเล่งขนขวายจะได้เอ่ย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Chuda พยากรณ์นะคะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ ในคลิปพยากรณ์ดวงชะตาตามหลักของโหราศาสตร์ไทย ประเด็นสาระสำคัญในคลิปนี้นะคะ ก็จะมาพูดถึงการโคจรย้ายของตัวพระราหู ที่จะโคจรออกจากราศีเมษเข้าสู่ในราศีมีน ในช่วงระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม 2566 และใช้ระยะเวลาสถิตอยู่ในราศีมีน นับจากนี้ไปอีก 1 ปีกับอีก 6 เดือนค่ะ จะโคจรย้ายเปลี่ยนราศีอีกครั้งหนึ่ง ก็ในช่วงของวันที่ 5 พฤษภาคม 2568 ค่ะ ตลอดระยะเวลา 1 ปีกับอีก 6 เดือนหลังจากนี้ ดวงชะตาของชาวราศีธนูและลัคนาราศีธนูจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใด ฟังคลิปนี้เพื่อเป็นแนวทางที่เราจะมารับมือกับการโคจรย้ายของตัวพระราหู พระราหูเองนะคะก็มีบทบาทความสำคัญกับเจ้าชะตาโดยตรงเลยค่ะ เป็นเจ้าเรือนในราศีกุม เป็นภพสหัชชะของเจ้าชะตา พระราหูนะมีการโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีเมษ ได้ตำแหน่งของความเป็นเทวีโชคและบุญสุราฤทธิ์ ในลักษณะที่พระราหูโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีเมษนี้ ถึงแม้ว่าอิทธิพลของตัวพระราหูจะโคจรส่งกระแสส่งอิทธิพลไม่ถึงเรือนชะตาของตัวท่านโดยตรง แต่ก็ให้อิทธิพลน้ำหนักไปในทิศทางที่ดีค่ะ เพราะว่าในเรือนของความเป็นภพปุตตะหมายถึงโชคลาภหมายถึงการเสี่ยงโชค หมายถึงบุตรบริวารยวดยานพาหนะหรือการเสี่ยงโชคและโชคลาภฟลุกๆก็จะมีเกิดขึ้น ตลอดจนนิยามความหมายถึงสิ่งใหม่ๆ การริเริ่มหรือการเริ่มต้น พระราหูใช้ระยะเวลาในการสถิตอยู่ในราศีเมษนะคะ ก็เรียกว่าเป็นระยะเวลา 18 เดือนหรือ 1 ปีกับอีก 6 เดือน และโคจรร่วมกับตัวดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวประจำตัว เป็นดาวประจำราศีของตัวท่าน เรามาทำความรู้จักพระราหูตามหลักของโหราศาสตร์ไทยกันสักเล็กน้อยนะคะ นิยามความหมายของตัวพระราหูเนี่ยก็มีหลากหลายนิยามทั้งในหลักของโหราศาสตร์ ทั้งในเรื่องราวของตำนานเรื่องเล่านะคะ เกี่ยวกับตัวพระราหูก็สามารถที่จะหาอ่านข้อมูลต่างๆได้ แต่ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงพระราหูตามหลักของโหราศาสตร์ไทย พระราหูเนี่ยนะคะเป็น เขาเรียกว่าจุดคราดไม่ได้เป็นลักษณะของตัวดวงดาว แต่ว่าเวลาที่เราอธิบายหรือพยากรณ์ออกไป เราอาจจะคุ้นชินหรือคุ้นปากกับคำว่าดาวพระราหู อันนี้ก็คือให้นิยามความหมายเดียวกันนะคะ พระราหูเองไม่มีเรือนชะตาของตัวเองที่แน่นอนค่ะ แล้วก็อยู่ในธาตุลมล่องลอยไปตามเรือนชะตาต่างๆ เพียงแต่ว่าทำไมถึงพระราหูได้มาโคจรสถิตหรือเป็นดาวประจำราศีกุม ก็เพราะว่าตัวดาวเสาร์และตัวดาวพระราหูเองก็เป็นดาวคู่มิตรกันเกื้อหนุนสนับสนุนซึ่งกันและกัน ดาวเสาร์เดิมก็เป็นดาวเจ้าเรือนในราศีมังกรและในราศีกุม เมื่อพระราหูเองก็ไม่มีเรือนชะตาที่แน่นอนใช่ไหมคะ ดาวเสาร์ก็เลยให้นะคะพระราหูนี่แหละเข้ามาสถิตนะในตำแหน่งของความเป็นเกษตรที่อยู่ในราศีกุม เพราะราศีกุมเป็นราศีธาตุลมก็เหมาะกับตัวพระราหูค่ะ พระราหูก็เปรียบเสมือนจุดคราดนะคะ เพราะนั้นเนี่ยเวลาที่จะโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนชะตาใด ก็มีทั้งให้ผลดีและผลเสีย พระราหูเองก็เปรียบเสมือนตัวมอดหรือตัวแมลงตัวด้วงนะในการที่จะกัดกินหรือทำลายนะให้ฤทธานุภาพของการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นชัดเจนอย่างแน่นอน เมื่อโคจรไปอยู่ในเรือนชะตาใดมักจะให้ทั้งผลดีและผลเสียในเรือนชะตานั้นๆ ก็ขึ้นอยู่กับว่าในเรือนชะตาที่พระราหูโคจรเข้าไปสถิตอยู่นั้น ไปโคจรร่วมกับดาวอะไร อยู่ในเรือนชะตาใดก็จะให้นิยามความหมายหรือให้ผลของการพยากรณ์ที่แตกต่างกันค่ะ อย่างเช่นชาวราศีธนูและลัคนาราศีธนูนี้ อิทธิพลของตัวพระราหูเองก็ย่อมส่งผลกับการเปลี่ยนแปลงกับเรือนชะตาของตัวท่านโดยตรง หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าความเป็นราศีธนูนี้เป็นคนที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 14 มกราคมโดยประมาณ แต่สำหรับชาวลัคนาราศีธนู หมายถึงคนที่เคยผูกดวงชะตาใช้วันเดือนปีเกิด เวลาเกิดที่ชัดเจนและแน่นอน รวมถึงจังหวัดที่ท่านเกิด ใส่โปรแกรมในการคำนวณหาลัคนานะเมื่อมีสัญลักษณ์ที่เป็นรูปตัวรอลิงนะเข้ามาสถิตอยู่ในราศีธนูก็อนุมานได้ว่าเจ้าชะตาคือชาวลัคนาราศีธนู เมื่อพระราหูโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีมีน ก็มีทั้งมาให้คุณกับเจ้าชะตา และมีมาให้โทษค่ะ เพราะชาวราศีธนูและลัคนาราศีธนู เรียกว่าอยู่ในรัศมีที่พระราหูส่งกระแสส่งอิทธิพลถึงเรือนชะตาของตัวท่านได้โดยตรงนะคะ เมื่อพระราหูโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีมีนเป็นเรือนของดาวพฤหัส ดาวพฤหัสโคจรอยู่ในเรือนของความเป็นภพปุตตะ ส่งผลให้เจ้าชะตามักที่จะมีทรัพย์สินนะที่จะได้จากครอบครัว บางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ของการได้บ้านใหม่ หรือโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัย บางท่านก็อาจจะได้รับมรดกนะจากคนในครอบครัว ความสัมพันธ์ในครอบครัวในช่วงระยะเวลานี้ก็จะเข้ามามีอิทธิพลบทบาทกับเจ้าชะตา เพราะราหูอยู่ในเรือนของดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวประจำตัว บางท่านอาจจะมีเกณฑ์ของการต่อเติมบ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัย หรือขยับขยาย บางท่านก็อาจจะทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ก็ได้ หรือทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับบ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัย หรือเป็นการรีโนเวทของเก่าให้เป็นของใหม่ ในช่วงระยะเวลานี้ก็จะมีเกิดขึ้น พระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นสหัชชะ สหัชชะหมายถึงพี่น้อง วงสังคม เพื่อนเก่า คนที่จะเข้ามาพัวพันกับเจ้าชะตา ก็จะมีบทบาท หรือเข้ามามีอิทธิพลกับเรือนชะตาของตัวท่านได้โดยตรง บางท่านก็อาจจะได้รับผลกระทบจากคนที่เข้ามา ที่อาจจะเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ลาภผล ท่านใดทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ ที่ดิน อาจจะมีเรื่องราวของความวุ่นวาย คดีความฟ้องร้อง หรือบางท่านที่ได้รับมรดกที่ดินจากคนในครอบครัว อาจจะมีเรื่องราวของปากเสียงหรือเหตุทะเลาะวิวาทที่อาจจะเกิดขึ้นได้ สำหรับท่านใดนะคะที่มีดาวพุธสถิตอยู่ในราศีมีนในพื้นชะตาดวงเดิม ในช่วงระยะเวลาที่พระราหูโคจรเข้ามาสถิตนี้ ให้ระมัดระวังค่ะ อาจจะมีเกณฑ์ของตัวปากเสียงหรือเหตุทะเลาะวิวาทที่อาจจะเกิดขึ้นภายในครอบครัวของตัวท่าน พี่น้องลาภผลผลประโยชน์จะเป็นประเด็นในเรื่องราวของคดีความฟ้องร้อง ทรัพย์สินมรดกที่เจ้าชะตาพึงจะได้รับ อาจจะมาแบบทุกขลาภ คือมีเรื่องราวของความเดือดร้อน ความเสียหาย สำหรับท่านใดที่ทำงานในลักษณะของกงสี หรือร่วมทำงานกับคนในครอบครัว หรือการทำงานที่มีหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาและเพศตรงข้าม ให้ระมัดระวังในเรื่องราวของตัวปากเสียง เหตุทะเลาะวิวาท หรือเรื่องราวของเอกสารที่อาจจะมีการผิดพลาด ส่งผลเสีย เพราะดาวพุธและตัวพระราหูถือว่าเป็นดาวคู่ศัตรู ที่เราเรียกกันว่าพุธอันธพาลวิวาทราหู จะมีเรื่องราว อุปสรรค ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะเวลานี้ สิ่งที่เจ้าชะตาพึงจะต้องระมัดระวัง เมื่อมีดาวพุธโคจรสถิตตั้งรับอยู่ในราศีมีน ราศีกัน ราศีมิถุน และราศีธนู ถ้าในสี่ราศีนี้มีดาวพุธตั้งรับ ให้ระมัดระวังในเรื่องราวของอุปสรรคปัญหาที่เราได้กล่าวไว้ข้างต้น เพราะอยู่ในตำแหน่งที่พระราหูส่งกระแสส่งอิทธิพล แต่สำหรับท่านใดที่มีดาวจันทร์ ดาวอังคาร ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ในพื้นชะตาดวงเดิม สถิตอยู่ในราศีมีน ราศีมิถุน ราศีกัน และราศีธนู กลุ่มดาวเหล่านี้ถือว่าเป็นดาวที่พอจะเกื้อหนุน หรือเป็นมิตรกับตัวพระราหู พระราหูเองก็พอที่จะให้ผลของการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่ผลของการเปลี่ยนแปลงก็จะลดหลั่นลงไปตามลักษณะของตัวดวงดาว อย่างที่บอกไว้ค่ะว่าพระราหูเองถึงแม้ว่าจะเป็นมิตรกับดาวกลุ่มเหล่านี้ แต่ก็ยังไม่น่าไว้วางใจอะไรสักเท่าไหร่นะคะทำไมเราถึงบอกว่ายังไม่น่าไว้วางใจใช่ไหมคะ พระราหูนะคะเป็นอะไรที่เจ้าเล่ห์นะคะ แล้วก็ไม่ได้ให้อะไรใครง่ายๆ สิ่งที่เขาจะให้ลาภผลนะกับเรือนชะตาของความเป็นภพพันธุนี้ นั่นก็หมายถึงสิ่งที่เขาก็พึงจะได้รับด้วย หมายถึงการแลกเปลี่ยนก็ได้ หรือเมื่อทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด มันต้องมีลาภผล มันต้องมีผลประโยชน์ที่คืนกลับมา เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาก็อาจจะต้องระมัดระวังคนที่เข้ามาพัวพันกับเราในช่วงระยะเวลานี้ ที่อาจจะมาในลักษณะของเพื่อนสนิท คนใกล้ชิดหรือพี่น้องนะคะ หรือคนที่เราพบเจอจากวงสังคม คุณมีโอกาสที่จะเสียรู้นะไม่ทันเกม เพราะกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยเขาก็มีวิธีการนะคะในการที่จะพูดกล่อมเกลานะคะหรือมีวิธีการที่จะหลอกล่อนะบางครั้งถ้าเราขาดสติในการไตร่ตรอง แล้วไปคิดว่าเราจะได้ลาภผลจากสิ่งเหล่านี้แบบง่ายๆนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของตัวเงินก้อนใหญ่ก็ได้ หรือบางท่านที่จะค้าขายที่ดิน อยากขายที่ดิน แล้วมีคนเข้ามาเสนอตัวเป็นนายหน้าหรือเอาไปขายให้นะ อยู่เฉยๆ เดี๋ยวฉันไปทำให้แล้วได้เงินเนี่ย อันนี้ให้ระมัดระวังเลย เพราะคุณมีโอกาสที่จะเจอกลโกงในลักษณะของเล่ห์เหลี่ยมของคนที่เขาเรียกว่าขี้โกงตามลักษณะของตัวพระราหู เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ เป็นช่วงที่เราเองก็ต้องระมัดระวังนะ เพื่อนสนิทคนใกล้ชิดนะคะ หรือคนที่เข้ามาพัวพันกับเจ้าชะตาในลักษณะของ การเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์หรือลาภผลจากตัวเรา ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะเวลานี้ ก็ให้ระมัดระวังค่ะ อย่าไป หวังว่าเราจะได้อะไรแบบง่ายๆ จะได้เงินแบบฟลุกๆ จะได้เงินแบบไม่ต้องทำอะไร บนโลกใบนี้ไม่มีหรอกค่ะ ที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยแล้วเราจะได้เงิน อันนี้ก็คือกลโกงหนึ่งที่อาจจะทำให้เราถูกหลอกหรือเสียทรัพย์ได้ อิทธิพลของตัวดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวประจำตัวของตัวท่านเมื่อพระราหูโคจรออกมาจากในราศีเมษแล้ว พระราหูเองก็ไม่ได้ว่าไม่ได้สร้างความกดดันให้กับดาวพฤหัสหรือดาวประจำตัว ดาวพฤหัสก็มีฤทธิ์มีกำลังเพราะอยู่ในตำแหน่งของความเป็นราชาโชค ความอึดอัดความไม่สบายใจ เรื่องราวของความครอบงำนะตามลักษณะตัวพระราหูก็เรียกว่าคลี่คลายลงไปเหลือดาวพฤหัสเพียงดวงเดียว ดาวพฤหัสก็มีกำลังเต็มที่ในตำแหน่งของความเป็นราชาโชค เจ้าชะตาเองก็จะมีเขาเรียกว่าสติปัญญา มีไอเดียนะในการที่จะคิดทำอะไรใหม่ๆ เพราะในเรื่องของความเป็นภพปุตตะหมายถึงการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ก่อนหน้านี้อาจจะทำอะไรได้ไม่ถนัดนัก เพราะอิทธิพลของราหูก็กดทับอยู่ หลังจากนี้ค่ะเราเองอยากจะเติบโต อยากจะทำอะไร อยากจะศึกษาหาความรู้หรือเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพราะปุตตะหมายถึงการทำสิ่งใหม่ๆ อาจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ หรือไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เปิดโลกทัศน์ทำให้เราเองเนี่ยก็จะมีช่องทางมีโอกาส สิ่งเราเรียกโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามา บางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ได้ทรัพย์สินใหม่นะ ได้ของใหม่ๆ หรือบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ได้ในเรื่องของตัวโชคลาภหรือลาภผลก็จะมีเกิดขึ้นด้วย แต่อย่างที่บอกว่าถึงแม้ว่าดาวพฤหัสจะอยู่ในตำแหน่งของความเป็นราชาโชคอยู่ในราศีเมษนี้ก็ตาม แต่เขาก็เรียกว่าอาจจะอยู่ในราศีเมษนี้อีกประมาณ 5-6 เดือนนะคะ เพราะเขาก็จะเตรียมตัวนะย้ายเข้าสู่ในราศีพฤษภเป็นภพเขาเรียกว่าอริของเจ้าชะตา ในช่วงนี้ก่อนที่มันจะโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนของความเสียหาย เราจะทำอะไรนะคะ ก็อาจจะต้องวางแผนระยะยาว นอกจากจะวางแผนระยะสั้นแล้ว วางแผนระยะยาวเพื่อรองรับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น เช่น อย่างการที่จะทำธุรกรรมหรือการกู้ยืม หรือการสร้างทรัพย์สินนะ หรือการทำธุรกรรมทางการเงิน การซื้อบ้านซื้อรถหรือซื้ออะไรที่เป็นชิ้นใหญ่ๆเนี่ยเรา ต้อง วางแผนให้ดีนะคะ ว่าเราสามารถที่จะดูแลรับผิดชอบในช่วงระยะเวลาหลังจากนี้ได้ ในเรื่องราวของความเป็นอยู่ ในเรื่องราวของการเงิน ในเรื่องราวของสภาพสิ่งแวดล้อมสิ่งต่างๆ ในความเป็นตัวเราเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงระยะเวลานี้มันเป็นเปรียบเสมือนช่วงที่เราจะต้องเตรียมตัวแล้วก็วางแผนนะคะ ที่จะจัดสรรชีวิตแล้วแหละว่าเราจะต้องทำอะไรต่อจากนี้ เพราะชาวราศีธนูและลัคนาราศีธนู มันก็มีทั้งด้านที่ดีเพราะพฤหัสยังมาให้คุณแต่มันก็มีด้านที่เสียที่อาจจะมีหนี้สินระยะยาวทำให้เราอาจจะ อึดอัดใช้เงินได้ไม่เต็มที่หาเงินได้ก็ต้องถูกจ่ายไปกับสิ่งต่างๆนะคะที่จะมีเกิดขึ้นนะอันนี้ก็คือพูดเผื่อๆไว้วางแผนไว้ก่อนนะคะมันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้หรือไม่เกิดขึ้นก็ได้เพราะมันเป็นการพยากรณ์ในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง เพราะดาวพฤหัสจะโคจรย้ายเปลี่ยนราศีอีกครั้งหนึ่งก็ในช่วงของวันที่ 30 เมษายน 2567 ก็คือ มีเวลาอีกนะ 6-7 เดือนนะในการที่จะแบบจัดสรรชีวิตใหม่อะไรที่มันไม่ดีหรือที่มันผ่านมาแล้วนะก็วางแผนชีวิตเริ่มต้นใหม่ แต่ก่อนที่จะถึงจุดนั้นนะคะนะไม่ใช่ว่ามันจะมีแต่เรื่องเสียอย่างเดียวนะคะชาวราศีธนูและลัคนาราศีธนูก่อนที่จะหมดปี 2566 นี้ บางคนก็อาจจะไม่มีโชคลาภเข้ามาเลยนะคะ เสี่ยงโชคก็ไม่ค่อยได้รางวัลใหญ่ต้องบอกว่าในช่วงระหว่างเดือนตุลาคมจนถึงกลางเดือนพฤศจิกายน ในช่วงระยะเวลานั้นดาวอาทิตย์จะโคจรเข้ามาอยู่ในราศีตุล ดาวอาทิตย์จะทำมุมเล็งกับตัวดาวพฤหัสซึ่งอยู่โดดๆที่ในราศีนะเมษทำให้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภนะคะ โชคลาภจากบริวารก็ได้หรือโชคลาภจาก มิตรสหายนะหรือโชคลาภจากผู้ใหญ่ก็ได้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภลาภผล และอีกหนึ่งช่วงเวลาก็คือ กลางเดือนธันวาคมจนถึงกลางเดือนมกราคมเพราะดาวอาทิตย์จะโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีธนูแล้วก็ทำมุมตรีโกณถึงตัวดาวพฤหัสก็ส่งผลให้ดาวพฤหัสมีฤทธิ์มีกำลังให้เจ้าชะตาอาจจะมีโชคทิ้งทวนก่อนที่ ดาวพฤหัสจะโคจรย้ายเปลี่ยนราศีนะคะ นี่ก็คือการพยากรณ์ในภาพรวมๆนะคะเพราะว่าในแต่ละช่วงวันช่วงเดือนกว่าจะถึงปี 2566 ขออภัยกว่าจะถึงปี 2568 ที่พระราหูจะโคจรย้ายเปลี่ยนราศีเนี่ยมันจะมีดาวดวงอื่นๆที่จะโคจรโยกย้ายทำมุมสัมพันธ์ถึงตัวพระราหูมีทั้งด้านที่ดีและมีด้านที่ต้องระมัดระวังนะมันไม่ได้ดี 100% และไม่ได้เสียแบบ 100% เพราะคุณยังได้อิทธิพลของดาวดวงอื่นๆที่จะเข้ามาให้ผลนะในช่วงระยะเวลาเดือนนั้นๆมีทั้งด้านที่ดีและด้านที่ต้องระมัดระวังค่ะก็สามารถที่จะกดติดตามรับฟังในช่องของ Chuda พยากรณ์ได้นะคะ ซึ่งการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์ในภาพรวมของชาวราศีธนูและลัคนาราศีธนูในช่วงที่ดาวพระราหูโคจรย้ายเปลี่ยนราศี ซึ่งบางครั้งก็อาจจะตรงกับดวงชะตาของบางท่าน และบางครั้งก็อาจที่จะไม่ตรงกับดวงชะตาของอีกหลายๆท่าน จำเป็นต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะรับฟังนะคะ ฝากกดติดตามในช่องของ Chuda พยากรณ์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ